สวัสดีครับทุกคนครับผมนะวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้า Instagram 360 Go 3S กันนะครับทุกคนครับก็ซื้อมาจาก Shopee ครับจากร้าน Insta360 Flagship Store ครับทุกคนครับสมัยนี้เวลาเราซื้อของจาก Shopee เขาก็ให้ถ่ายคลิปไปด้วยนะไหนๆก็เปิดแล้วก็ทำคลิปด้วยเลยนะครับทุกคนครับนี่ ทีนี้เราก็จะมาดู เจ้าตัวกล้องตัวนี้เลยว่า มีอะไรกันบ้างครับทุกคนครับนี่ มา เราจะแกะอย่างไรก่อนดีเราจะมีปัญหากับการแกะกล้องมากเลยทุกคนว่าแม่งแกะยังไงอ่ะ เดี๋ยวเรา เจาะข้างหลังครับเดี๋ยวเราใช้คัตเตอร์นะครับเจาะ ตรงนี้ข้างหลังครับ นะครับคือต้องบอกว่าผมเป็นนักวิ่งแล้วผมก็อยากจะเก็บบรรยากาศ ที่มันแบบว่าด้านในป่าแบบว่าแบบ ถูกใจคือว่าแบบเวลาเราใส่หมวกเนี่ยใช่ไหมเวลาเราใส่หมวกเนี่ยแล้วก็เราก็เอาคลิป ไอ้กล้องตัวเล็กๆเนี่ยมาติดตรงนี้เอ้ยใช่ไหมมันก็เลยดูแบบว่าดูเจ๋งดี มันได้มุมภาพที่เจ๋งดีทุกคนนะครับ นี่ ในกล่องมีอะไรบ้างเป็นอย่างนี้ ในกล่องเป็นอย่างนี้โหนี่ เกือบไปนะครับนะ แล้วก็ รูปร่างของแพ็กเกจครับนี่ครับเป็น Insta360 3S นะครับ Go 3S นะทุกคนของผมสั่งเป็นสีขาวมาครับ แล้วก็สเปค นี่จริงๆวุ่นยังไม่รู้อ๋อนี่เขามีกันน้ำได้10 เมตรนะครับตัวเล็กนะถ้าเป็นตัวไอ Action Pod จะกันไม่ได้นะครับนะมี Wi-Fi มีอะไรไม่รู้ยังไม่ดูอ่ะเรายังไม่ดูกันอ่ะมา ด้านในมีอะไรบ้างครับ มีตัวกล้องครับเนาะตรงนี้คือ กล่องตรงนี้คืออะไรวะ เรามาดูกันว่ากล่องตรงนี้มีอะไรบ้าง ปึ๊บ นี่อันนี้แหละที่ผมสนใจที่สุดเลยอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นสาย Data นะครับอันนี้เป็นสาย Data ปกติทั่วไป แล้วก็ แล้วไงต่อ ตรงนี้น่าเป็นคู่มือครับ ทำแพ็กเกจออกมาเพื่อใส่คู่มือ กับ สาย Data ครับทุกคน แม่ง โหเหรอ ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ Insta360 ครับ นะ อันนี้คือคู่มือ เอาเก็บไปก่อน แพ็กเกจออกมาแค่นี้นะครับ แล้วก็เขาก็แปะอย่างนี้นะครับ นะอ่ะเรามาดูตัวกล้องกันดีกว่า อันนี้คืออ๋อ เขาให้อะไรมาบ้างเอ่ย อีนี่ก็น่าจะเป็นพวกแผ่นแม่เหล็กเนาะ อ๋อ อีตัวฐาน เฮ้ยเป็นยางว่ะเฮ้ยเป็นพลาสติกนุ่มๆเว้ย เนี่ยครับ ตรงนี้ฐานเป็นพลาสติกนุ่มๆ แล้วก็มี อ๋อมีกาว อ๋อเนี่ยเอาไว้ติดกระจก เอาไว้ติดกระจกรถครับทุกคน หรือติดกระจกที่ไหนก็ได้นะครับนะ และนี่น่าจะเป็นฐานตัวกล้องนะครับ อันแรกนะครับ แล้วก็ มีตัวนี้คือโอ้ยนี่แหละ นี่คืออะไรวะ อ๋อ ไอ้นี่คือ pivot stand pivot stand ก็น่าจะเป็นไอ้นี่แหละ นี่อันนี้ นี่ นะครับ นี่น่าจะเป็นแม่เหล็กเนาะ เป็นแม่เหล็ก แล้วก็ เอากล้องใส่นะ ประมาณนี้ อุ้ย pivot stand หนาแน่นมาก คือแบบแน่นมาก คือแบบ โอเคนะ ดูมั่นคงแข็งแรงดีครับทุกคน เนี่ยนะ ดูมั่นคงแข็งแรงดี ตัว pivot stand ตัวนี้ แล้วก็อันนี้มีอะไรวะ อันนี้คือ อ๋อ นี่เป็นแผ่น ไอแผ่นห้อยคอเว้ยทุกคน นี่ครับ เป็นแผ่นห้อยคอ แล้วก็ติด น่าจะเป็นแถบแม่เหล็ก นี่ครับ แถบแม่เหล็กอย่างนี้เนาะ มีอะไรอีก มี ตัวนี้ นี่ตัวนี้สำคัญที่สุด ผมชอบที่สุด เพราะว่าผมจะต้องเอามาเป็นคลิปหนีบครับ เป็นคลิปหนีบนะ คลิปหนีบอย่างนี้ นะ อย่างนี้ นะครับ ผมต้องการอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะ ถ่ายรูปในการวิ่งนะครับ นี่ อย่างนี้แล้วเราก็เอากล้องมาติดตรงนี้ แล้วก็แบบเราจะมองเห็นแบบว่าแบบ วิวที่แบบว่าที่สายตาเรามองเห็นจริงๆนะครับ ทุกคนนี่ อันนี้นะครับ เนี่ยแหละ อันนี้ชอบ ไอเนี้ยมันก็แบบว่าสามารถ ได้หลายมุมมองนะทุกคนนะ หรือเราจะติดข้างล่างก็ได้นะ ถ้าแบบ เปลี่ยนสับข้างกันนะ น่าจะได้นะ เนี่ยสับข้างอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าแม่งบีบยังไงวะ ไอ้นี่สงสัยว่ามันต้องง้างอย่างนี้เหรอวะ มันอาจจะต้องง้างอย่างนี้นะครับ ทุกคนดูดินะง้างอย่างเงี้ย ปึ๊บ โห อ่ะนี่ประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้แบบติดข้างล่างครับ แต่ติดข้างล่างเราแม่งจะเกะกะสายตาเราเว้ย มันจะเกะกะสายตาเรานะ ประมาณอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าผมติดข้างบนดีกว่า อ่ะค่อยว่ากันอันนี้ นะครับเป็นคลิปต่อไปเป็นตัวแพ็กเกจของกล้องของมันเลยนะครับผมอันนี้มีแค่นี้เลยมีแค่นี้เลยนะครับ โหสวยว่ะสวยว่ะ โคตรสวยเลยนี่ครับเป็นกล้อง Insta360 Go 3S ครับทุกคนครับนี่ รูปร่างรูปทรงเฮ้ยมันทุกคนมันดูนุ่มเป็น soft touch เป็น soft touch ลื่นเลยทุกคนแบบว่าแบบมันดูดีว่ะ มันไม่ใช่พลาสติกนะมันจริงจริงมันก็คือพลาสติกแต่ว่ามันแบบนุ่มๆทุกคน นุ่มนะนุ่มมากเลยทุกคนนะครับ มันคนละชุดกันนะไอเนี่ยคือเป็นตัวชาร์จ แบตเตอรี่ของตัวใหญ่ 1,270 มิลลิแอมนะครับแบตเตอรี่ของตัวเล็กอ่ะ310 มิลลิแอมอันนี้ดูสเปคประมาณนี้นะครับสเปคคร่าวๆแต่เมื่อเราเอา ไอตัวกล้อง Go 3S ตัวเนี้ยมันจะมีปุ่มตรงนี้ครับ มีปุ่มตรงนี้มีปุ่มตรงนี้นะครับมีปุ่มตรงนี้แล้วก็กดปึ๊กแล้วมันจะเอาออกได้ทุกคน ผมก็ดูคลิปคนอื่นมาอีกทีหนึ่งปึ๊บนี่แล้วเอาออกได้ครับนี่ยังไง นะคือตรงนี้ ด้านในตรงนี้มันเหมือนเป็นตัวชาร์จไปในตัวด้วยนะพอเราเสียบไอ้เจ้ากล้อง Go 3S เนี้ยเสียบไปในเนี้ย เนี่ยมันก็ดังกริ๊กเลยนะมันก็ได้เลยเราต้องกดตรงนี้เพื่อเอากล้องออกมานะครับถ้าใส่อย่างนี้มันจะใส่ไม่ได้นะครับอุ้ยเนี่ยมันฟ้องด้วย มันฟ้องด้วยทุกคนว่าใส่ไม่ได้นะเนี่ยปุ๊บ อย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยใส่ได้นะครับ นะเราเผลอไปกดปุ่ม power on ด้วยมั้งเนี่ยแม่งเลยออกมาแล้วเนี่ย <laughs> ตัว Action Pod ตัวนี้ไม่ได้กันน้ำครับตัวนี้กันน้ำได้10 เมตรครับนะตัวนี้ไม่ได้กันน้ำนะครับอ่ะนี่ครับ ปึ๊บโหดูดเลย ดูดเลยครับนี่ยังไม่ได้เอาแถบอันนี้ออกเลยนะ ปึ๊บเอาออกแล้ว นะ มันก็จะเป็นรูปทรงแบบขรุขระขรุขระดูแบบว่าแบบพวกระบายความร้อนนะตรงนี้ก็คือแป้นชาร์จแหละนะครับทุกคนนะ นี่แต่ตรงนี้เราไม่ได้สนใจครับนี่ครับมันดูดได้เลยนะ แบบห้อยคออุ้ยจริงๆมันน่าจะอย่างนี้มากกว่านะ โหดังแป๊กเลยว่ะ อุ้ยเอาออกยากว่ะทุกคน ต้องเอาหน้านี้นะไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็นหน้าที่สัมผัสกับหน้าอกครับมันนุ่มๆมันเป็นพลาสติกนุ่มๆแล้วก็แต่ไอ้ตรงเนี้ย ปึ๊บดูดิเห็นไหมแล้วเราก็เอา นี่ชาร์จเราก็เนี่ยถ่ายได้เลย ถ่ายได้เลยนะครับ เป็นมุมมองหน้าอกครับทุกคนนะครับนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นเลยนะเหมือนมันโหมันดังแป๊กเลยอ่ะเนี่ยดูดิเนี่ย โอเคอันเนี้ยโอเคมากเลยนะครับ แบตใกล้จะหมดเนี่ยเราก็เอาไปเสียบในนี้ได้ นะครับ ง่ายๆนะครับง่ายๆเลยนะ แล้วเฮ้ย ทุกคน เพิ่งรู้นะว่าแม่งมี นี่มันมีอย่างนี้ได้ด้วยเฮ้ยเจ๋งว่ะ นี่ เป็นหน้าจอแบบฟลิป เปิดได้แบบ เฮ้ยโอเคนะ นี่ครับมีไฟหุ้ยไฟสวยด้วยไฟสีฟ้าเขียวเป็นไฟสีฟ้าเขียวครับทุกคนครับ ฟีเจอร์ของเขาลื่นดีนะดูดิเนี่ย เรามาดูกันว่าในตัวกล้องมีโหมดอะไรบ้างครับทุกคนครับเราเปลี่ยน เป็นอย่างเงี้ยอู้หนืดนะทุกคนเนี่ยหนืดดีนะมันไม่ได้แบบก้องแก๊งนะครับทุกคนครับนี่ถ้าเราสไลด์ลงอ๋อนี่ครับสไลด์ลงเป็นพวก setting ต่างๆครับค่า setting ต่างๆมี memory card ในตัว128 กิกกับ64 กิกแต่ผมเลือกเป็น128 กิกมานะครับทุกคนครับนี่หน้าจอมี rotate ได้เลยอันนี้ล็อกครับ อันนี้คือตัวล็อก อันนี้ล็อกแล้วมันก็ไม่ rotate แล้วครับทุกคนนะครับถ้าเรากดปุ๊บอย่างนี้มันก็ rotate มาอย่างนี้ครับ นี่ประมาณนี้ นะครับนี่แกะพลาสติกออกครับทุกคน นะเราแกะพลาสติกออกแล้ว แล้วมันดับเครื่องเลยเหรอวะ ว่ะเปิดใหม่เปิดใหม่อยู่ปุ่มเปิดอยู่ข้างๆครับปึ๊บนี่ เปิดใหม่นะครับแล้วก็ มาถึงตรงไหนละมาถึงหน้าจอที่2นะ หุ้ย หน้าจอ interface สไลด์แบบว่าแบบลื่นมากเลยทุกคนเนี่ยมันลื่นมากเลยหน้าจอ interface ตรงเนี้ย เวลาเราชาร์จนะครับผมนะก็จะขึ้นไฟแดงอย่างนี้ครับ นะ ตรงนี้ไม่มีไฟนะจะมีไฟแดงแค่ตรงนี้ครับโอเคสำหรับโหมดจริงๆที่ผมจะใช้งานแล้วก็คือว่าอันนี้ครับ ผมจะ ปิดก่อนนะ ผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับทุกคน shut down camera ปิดแล้วนะครับคือพอปิดแล้วเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นไฟแดงเนาะมันคือการชาร์จด้วยทุกคน ก็คือว่า ไฟแดงกระพริบเปล่าวะไม่กระพริบมันคือการชาร์จกล้องตัวเล็กเนี่ยอีกกล้องตัวเล็กเนี่ยชาร์จที่ Action Pod อีกตัวใหญ่ตรงนี้คือ Action Pod ครับทุกคนครับนะ ทีนี้ ดึงสติ๊กเกอร์ออกไปเลยแล้วกันขี้เกียจนั่น นี่ประมาณนี้นะครับ นะแล้วก็ เดี๋ยวผมติดคลิปก่อนสาเหตุหลักที่ผมจะใช้ กล้องตัวนี้ก็คือ นี่ครับคลิปหนีบเนาะ หนีบก่อน ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่ตรงนี้ครับปึ๊บเนี่ย นะจ๊ะ แล้ว เราก็จะ ถอดตัวเล็กออกมาครับ นี่ ถอดตัวเล็กออกมานะครับ ถอดยากด้วยนะทุกคนนะจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะแน่นหนาอยู่พอสมควรครับ ปึ๊บ อ่ะถอดแล้วนะครับ ถอดแล้วเราก็เอามาใส่ที่หมวกตรงนี้ครับ ใส่ให้ตรงนะแป้นนะครับแป้นมันอยู่ตรงนี้นะให้ตรงนะครับปึ๊บแล้วมันจะดูดเองครับทุกคน นี่ <laughs> test ว่ามันจะหล่นไหมทุกคนนะครับ test นะ ไม่หล่นนะครับทุกคนนะโอเคนะ อ่ะแล้วเราก็สวมไปสวมหมวกวิ่งได้แล้วนะครับนี่ ดูเท่อยู่นะดูเท่อยู่ดูเท่อยู่เราก็จะสวมหมวกวิ่งครับดูเบาดีอ่ะอันนี้ตัวนี้น้ำหนักแค่39กรัมนะครับทุกคนแต่แบตมันก็แบบแค่310มิลลิแอมป์เนาะมันก็จะ ไม่เยอะมากนะครับ พอซึ่งกรณีนี้ก็คือว่าถ้าว่าผมคิดว่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบตหมดแบตใกล้จะหมดแล้วนะ ผมก็จะเอาตรงเนี้ยมาชาร์จใหม่ นี่ ปึ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงนะมันก็จะชาร์จเหมือนเดิมทุกคนนะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราสิ่งที่ผมจะ test ก็คือว่า test แค่ให้ทุกคนเห็นว่าตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เปิดอะไรใช่ไหม แล้วผมก็ ในสถานการณ์จริงๆนะครับทุกคน เนี่ยเฮ้ยแม่งเปิดแล้ววะ นี่มันคือมีไฟแดงกระพริบแล้วอ่ะคือตะกี้นี้ผมเผลอไปกด1ทีอ่ะ แล้วมันก็น่าจะ record เลยนะทุกคน แล้วกดอีก1ทีก็คือปิด แต่ Action Pod ตัวเนี้ย มันไม่ได้มีหน้าจอขึ้นมานะ มันปิดอยู่นะครับทุกคนตรงนี้คือมันปิดอยู่นะ Power on ปึ๊บ อ่ะ มายัง มาแล้วนี่นะครับออกมาแล้วครับ แล้ว ผมกดตัวนี้ผมจะกด อัดวิดีโอจากตรงนี้ครับมันจะทำเป็นเหมือนเป็นรีโมทไหมทุกคนสังเกตไฟนะดูนะ ปึ๊บ อ่ะกดอัดครับกดอัดครับปึ๊บ อัดไหมอัดแล้วเนี่ยครับ อัดแล้วครับเป็นสีแดงๆนะเป็นสีแดงไฟสีแดงไฟกระพริบคือกดอัดครับแล้วเราก็กดหยุด นี่อัดแล้วไป19วิแล้วกดหยุดครับปึ๊บ ไฟจะกลับมาเป็นสถานะสีฟ้าเขียวเหมือนเดิมครับ นี่สีฟ้าเขียวเหมือนเดิมครับทุกคนครับ ในขณะเดียวกัน ผมว่า ถ้า ผมกดอัดที่กล้องตัวนี้ผมกดตรงนี้นะครับ ผมจะเอาตรงนี้เก็บใส่กระเป๋าเลยนะครับ เอา Action Pod ตัวนี้เก็บใส่กระเป๋าเลยนะครับแล้วก็จะใช้อันนี้อันเดียวครับผม เดี๋ยวทุกคนสังเกตนะ ผมจะกด ผ่านตรงกล้องนี้เลยหนึ่งทีเป็นวิดีโอครับ ปึ๊บ ไฟแดงกระพริบครับไฟแดงตรงกล้องเล็กนี้กระพริบครับแล้วก็อันนี้ก็กดอัดได้เหมือนกันนะครับเรากดปิดหนึ่งที่ปึ๊บ เฮ้ยโอเค ทั้งสองอย่างแม่ง ทำเสมือนเป็นรีโมทซึ่งกันและกันถ้ามันเปิดทั้งคู่นะครับ เนี่ยนะถ้ามันเปิดทั้งคู่นะทีนี้ผมลองปิดไอ้เจ้ากล้องไอ้ตัว Action Pod ตัวใหญ่ดูผมจะปิดนะ Shut down camera Shut down camera ปิดแล้ววะปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วโอเคปิดแล้วนะครับทุกคนอ่ะทีนี้พอปิดแล้วปุ๊บ กล้องตัวใหญ่ปิดแล้วครับ กล้องตัวใหญ่ปิดแล้วนะทีนี้ ตะกี้นี้ผมทำให้ดูแล้วนะผมก็จะกดเป็นสวิตช์ตรงนี้ กดสวิตช์ on กล้องตัวเล็ก ปุ๊บ ไหนครับ สีแดงกระพริบแล้วก็แสดงว่ามัน record อยู่ มัน record ด้วยอันนี้เลยนะครับด้วยตัวเล็กนะโดยที่ตัวใหญ่ไม่ได้เปิดเลยนะครับทุกคน นะแล้วก็ เราก็ปิดครับปึ๊บ ไฟกระพริบแล้วก็ปิดแล้วครับทุกคนอันนี้กล้อง Action Pod ตัวนี้ไม่ได้เปิดนะคือถ้าเราจะดูอัลบั้มจริงๆอ่ะเราต้องเอาอีกล้องเนี้ย เสียบลงไปตรงนี้ด้วยทุกคน นี่พอเสียบปุ๊บแม่งเห็นเลยเห็นไหมเนี่ยดูดิเห็นไหมว่า ไฟล์มันเข้ามาครับ
เออ มันเหมือนเป็นถ่ายวิดีโอแบบว่าอย่างนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราลองไปดูที่ตัว Action Pod ตัวนี้แล้วกันว่ามันเป็นยังไง
เสียงชัดดีว่ะ
กด
เฮ้ยเสียงชัดดีว่ะทุกคน
ไหนครับ สีแดงกระพริบแล้วก็แสดงว่ามัน record อยู่ มัน record ด้วยอันนี้เลยนะครับด้วยตัวเล็กนะโดยที่ตัวใหญ่ไม่ได้เปิดเลยนะครับทุกคน
เฮ้ยเสียงชัดว่ะไอ้ direction focus เนี่ย
นะแล้ว ก็ เราก็ปิดครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ direction focus เจ๋งมากเลยชอบว่ะ เนาะ โอ้ดีว่ะ ดีว่ะโอเค ถ้าใครสนใจแน่นอนว่าเสียดายนะอีกล้องตัวเล็กเนี่ยแม่งแบตมันน้อยไปนิดนึงนะครับผมนะแต่ก็ ผมก็ใช้อีตัวที่ถ่ายนี่แหละถ่ายด้วยเวลาวิ่งเทรลนะครับทุกคนก็ น่าจะประมาณนี้สำหรับเจ้า Shutdown Camera สั่ง voice command ครับทุกคน ไม่ค่อยจะจำเท่าไหร่นะ หรือว่าสำเนียงเราไม่ได้ shut down camera นี่มันต้อง <laughs> อย่างนี้ครับทุกคนครับ <laughs> มันต้องสำเนียงได้นะครับผมนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูคลิป ที่ถ่ายในการวิ่งเทรลดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้ครับ เยี่ยม โอเค อ่ะ